อันนี้อะไรอ่ะ ใครจะตกปลากันแถวนี้ เอาผ้าอนามัย <laughs> ผ้าอนามัยแบบสอด <laughs> นึกว่าตกปลาโถเอ้ย ผมไม่รู้นี่ Talking Dick เหรอ ปะ Talking Dick something TDS เหรอ อ้าว TDS เหรอ แรงมาก นี่ฉันบอกว่าเป็น Talking Dick ได้ยังไง แก่มาก แต่ TDS ก็แก่เหมือนกัน เจ้ากันนะเจ้ากัน แล้วก็อันนี้ มันคืออะไรอ่ะ ไว้ในตู้เย็นไหม มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนช่วยกันมองได้ปะ คืออะไรวะ มันไม่ใช่ข้าวโพดเหรอ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ ฟองน้ำ เอาเหรอ ฟองน้ำก็ต้องอยู่ในห้องน้ำถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูก คนเราต้องมีผ้าที่ไหนอีกอ่ะ ฮะ ผ้ามันวางตรงไหนก็ได้เปล่า แล้วผ้าอันเนี้ย เก็บได้ไหม ผ้ามันจะอยู่ไหนก็ได้เปล่า โอ้ย มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ผ้าน่ะมันอยู่ตรงไหนก็ได้ <laughs> มันจะเป็นเกมที่เปิดโลกทางความคิดไม่ใช่หรอ อูคูเลเล่ ไว้ใต้เตียง <laughs> ใต้เตียงทั้งหมด มันจะมีอะไรเยอะแยะล่ะเนี่ยฮะ โอ้ยไม่มีที่วางแล้ว ซื้อห้องใหม่ไหม ใต้หมอนซุกได้นะ จริงเหรอ โดนหลอกอีกแล้ว เอ้า ซุกได้จริง ไม่จ้อจี้อ่ะ เอ้ย ซุกอันนี้ไว้ใต้หมอนได้ไหม หรือว่าใต้หมอนคุณเซจะมีอูคูเลเล่ซ่อนอยู่ <laughs> บ้านะ คิดไปเอง คิดไปเอง จะไปมีได้ยังไงแล้ว ตลกอ่ะ ใครมันจะซ่อนอูคูเลเล่ไว้ใต้หมอนวะ เขาซ่อนกีตาร์กัน